สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมายำ กุ้งกับปลาหมึกนะคะ หรือว่ายำทะเลนะคะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ จะมีพริกขี้หนูนะคะ หั่นแล้วก็มีตะไคร้ จะมีกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีปลาหมึก น้ำมะนาวนะคะ นี่จะเป็นหอมหัวใหญ่แล้วก็ต้นหอมนะคะ จะเป็นสะระแหน่แล้วก็ผักชีไทย มีผงชูรสค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำปลา อันนี้จะยำแบบโบราณนะคะ ใส่ตะไคร้ เราตั้งน้ำไว้นะคะ เขากำลังจะเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อดับกลิ่น เห็นว่าน้ำเขาก็เดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาพวกอาหารทะเลเนี่ย ลงไปลวกเลยนะคะ จะมีกุ้งกับปลาหมึก เราลวกนี่เราไม่ต้องลวกนานนะคะ เนี่ยอย่างกุ้งเนี่ย เขาจะสุกง่ายนะคะ ปลาหมึก ด้วย นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาขึ้นเลยค่ะ เราลวกแล้วนะคะ เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำยำกันนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ จะเป็นน้ำปลา ก็จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ ผงชูรส แล้วก็จะเป็นพริกนะคะ แล้วก็ตะไคร้นิดหน่อย ด้วยนะคะ ก็จะเป็นหัวหอม แล้วก็ต้นหอมนะคะ ใส่ไปเลย โคเลโคเลให้เข้ากัน นี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำกระเทียมดองเขาก็จะออกหวานอยู่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอากุ้งกับปลาหมึกที่เราลวกไว้นะคะ ลงไปเลย จะใส่ผักชี แล้วก็สะระแหน่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ รสชาติ เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานอะไรนี่ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ นี่ค่ะ โคเลโคเลแค่นี้ก็พอนะคะ อย่าคนมากเดี๋ยวกุ้งเขาจะเละนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพร้อมจัดจานเสิร์ฟนะคะ เรามาจัดจานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ยำกุ้งปลาหมึกนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ